ดูต้นปอเทืองนะครับ ก็ ผมได้วัดดูแล้วประมาณ4นิ้วนะครับ ตอนนี้ ต้นปอเทืองขึ้น4นิ้วแล้วนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ ใบของเขาก็จะออกประมาณ1 2 3 4 4 5ใบกับใบอ่อนนะครับ นี่กำลังขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับได้10วันแล้ว ก็ ออกใบ5ใบแล้วนะครับ นี่ครับก็จะเป็นรากของเขานะครับรากปอเทืองนะครับ นี่จะเป็นรากปอเทืองนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับทัสไทยบ้านผมวันนี้พามาชมทุ่งปอเทืองนะครับ ปอเทืองที่ทำการปลูกนะครับประมาณ8ไร่นะครับผม ก็จะแบ่งเป็นล็อกล็อกนะครับก็ ปลูกตั้งแต่วันที่26นะครับธันวาคมนะครับก็ได้ประมาณ10วันนะครับผม เดี๋ยวจะพาทุกท่านครับไปชมนะครับ ว่ามันขึ้นสูงเท่าไหร่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมนะครับว่ามันขึ้นสูงเท่าไหร่แล้วนะครับผม ครับนี่ก็จะเป็นดินหน้าดินก็จะแห้งแห้งๆครับเพราะว่า มันโดนแดดโดนลมนะครับแต่ว่า ดิน พื้นที่ดินข้างในนะครับ ดินก็จะชุ่ม นี่ให้ดูนะครับ ลักษณะของดินก็จะชุ่มนะครับ เพราะว่าก่อนปลูกเราได้ทำการสูบน้ำใส่แล้วนะครับนี่ครับเป็นดินร่วนนะครับไม่แห้งนะครับนี่สังเกตได้นะครับ ก็ให้เขาโตไปอีกสัก15 วันถึง20 วันครับเราก็จะสูบน้ำใส่นะครับ นี่ให้ดูนะครับ กำลังงอกขึ้นมาครับสวยครับ สวยงามเลยครับ นี่นะครับ ก็จะมีป้ายครับ ป้าย โครงการ1ตำบล1ทุ่งปอเทืองนะครับ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567นะครับผม จัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกุลาอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับแล้วก็จะมีป้ายฮักณทุ่งกุลานะครับเป็นป้ายเช็คอินนะครับผม พอดอกทุ่งปอเทือง นะครับออกดอก เหลืองอลามเราก็จะมาถ่ายรูปเช็คอินกันอีกครั้งนะครับผม สังเกตดูต้นปอเทืองนะครับก็ ผมได้วัดดูแล้วประมาณ4นิ้วนะครับตอนนี้ ต้นปอเทืองขึ้น4นิ้วแล้วนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ ใบของเขาก็จะออกประมาณ1 2 3 4 4 5ใบกับใบอ่อนนะครับนี่กำลังขึ้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับได้10วันแล้ว ก็ ออกใบ5ใบแล้วนะครับ นี่ครับก็จะเป็นรากของเขานะครับรากปอเทืองนะครับ นี่จะเป็นรากปอเทืองนะครับ นี่ผม ได้ถอนขึ้นมาดูนะครับนี่ นะครับ ครับนะครับ ให้ดูนะครับ พื้นที่โดยรอบนะครับกำลัง ปอเทืองกำลังขึ้นนะครับนี่กำลังงอกขึ้นเต็มพื้นที่นะครับ ก่อนที่เราจะปลูกเราก็ได้ดำเนินการสูบน้ำใส่นะครับ ทุ่งนาข้าวนี้นะครับ แต่ก่อนก็ปลูกข้าวนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเราก็มาปลูกปอเทืองให้เป็นปุ๋ยพืชสดนะครับผม นี่ครับเราก็สูบน้ำใส่แล้วก็เราก็ไถนะครับ พอไถเสร็จแล้วนะครับเราก็ ปั่นนะครับปั่นพรวนดินนะครับก่อนนะครับเพราะจะได้สะดวกในการเดินหว่านง่ายๆนะครับหรือจะไม่ปั่นก็ได้นะครับ แล้วก็ปั่นเสร็จแล้วเราก็หว่านปอเทืองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็มาปั่นพรวนดินอีกรอบนะครับ นี่ครับนี่ก็จะเป็น ถ่ายให้ดูด้านหลังนะครับของป้ายนะครับ สวยงามครับกำลังขึ้นเขียวขจีครับผม ครับสำหรับแปลงนี้ก็จะเป็นปอเทืองเหมือนกันนะครับ ก็จะบางตานิดนึงเพราะอาจจะ ทำการบานบางไปนิดนะครับนี่ครับ นี่ ฝั่งนี้ก็สองแปลงครับนู่นอีกแปลงหนึ่งนะครับผม มองไปไกลๆก็จะเห็นเขียวๆนะครับ นี่ครับ กำลังเขียวขจีกำลังขึ้นครับผม ครับผม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกครั้งนะครับเดี๋ยวให้มัน ต้นโตขึ้นสูงกว่านี้อีกนิดนะครับผมอีกผ่านไปสัก1 เดือนแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับว่า ปอเทืองเรา จะสวยงามขนาดไหนครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทัสไทยบ้านด้วยนะครับสวัสดีครับ